สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะ SP Center Car ของเบ้งนั่นเองนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่สาขา 2 นะครับซอยเสรีไทย 64 นะฮะเข้ามาท้ายซอยเลยนะฮะวันนี้นะฮะผมได้หยิบในส่วนของตัวรถกระบะ4ประตูยกสูงนะครับ นะตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับแล้วก็ได้เป็นโฉมใหม่ไม่ได้เชด้วยปี 2021 นะครับ มันเป็นรถกระบะที่นะครับรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานมากนะฮะในส่วนของออปชันฟังก์ชันเนี่ยไม่มีกั๊กนะครับ รุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าใครได้ไปคุ้มมากนะครับนะ นะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปี 2021 นะครับเป็นตัว Nissan Navara NP 300 2.3V นะครับ Calibre ตัว Double Cab นะฮะปี 2021 คันนี้นะฮะค่าตัวอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณนะครับหมื่นนิดๆผ่อนได้ถึง 7 ปีด้วย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69 นั่นเองนะครับใครที่สนใจใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เด็ดขาดฮะคันนี้สวยมากนะครับ ดูโฉมด้านหน้าโคมไฟต่างๆ สวยๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรายละเอียดของเจ้าตัว Navara NP 300 คันนี้นะครับรบกวนนะฮะคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่องของ SP Car 186 ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาเราได้ลงคลิปใหม่นะฮะคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะตามมาครับผม นะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกต้นคลิปนะว่าเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานมากนะด้วยการดีไซน์นะครับ ที่ดูแบบบึกบึนดูแบบนะฮะทนทานนะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยเหมือนอย่างรถยุโรปเลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ ไฟหน้าดูสีดวงแบบนี้ นะครับโปรเจคเตอร์เลนทั้งหมดเลยนะ มี daytime running light มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวรถผมกล้าการันตีเลย ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพื่อนๆ สวยๆเลยนะครับรถสีขาวมุกนะครับ คมสันต่างๆ บางๆนะครับ ยางล้อแม็กนะครับ นี่ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะหยอดแดงนะฮะสวยๆนะล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยางปี 21 นะครับ นี่ช่วงลงช่วงล่างต่างๆ สวยๆเลย นะครับ บันไดข้างนะครับ สีดำด้านกระจกพับปรับไฟฟ้าตัวนี้จะมีกล้องอาราวิวมาให้นะครับ นะจะมีกล้อง 360 องศามาให้ มี roof rack มาให้บล็อกเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับกุญแจ Smart Entry นะครับ ดูตัวรถนะ เพื่อนๆดูตัวรถนะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ ภายในนะฮะซีเลอร์ต่างๆเดิมๆ ภายในได้เป็นเบาะหนังด้วยนะฮะ ใหม่มาก ดูน็อตเนอร์ต่างๆ ไม่มีขยับเลย รถสวยมาก สวยจัดๆเลยแหละนะฮะคันนี้ดูนะครับเบาะ เบาะเนียนกริบนะครับนะ นี่เกียร์ manual นะครับ6 speed นะครับแอร์ auto เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะฮะจอ touch screen กล้องถอยหลัง นะครับกุญแจ keyless กระจกตัดแสงพวงมาลัย multi cruise control นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 51,000นะครับดูภายในโหอย่างสวยใครได้ไปคุ้มมากนะฮะ ใครได้ไปคุ้มมากเลยนะครับคันนี้ มีแอร์ด้านหลังมาอีก มีแอร์ด้านหลังมาอีกดูนะครับ สวยจัดนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับเบาะเบิดต่างๆนะครับไม่มีแตกรายงานเลยนะจะมีรอยเปื้อนนิดหน่อย นะครับเนี่ยตัวรถนะครับได้เป็นนะครับ ตัวนี้จะเป็น 20.21 นะฮะ 20.21 นี่นะฮะวันที่ 19 เดือน 12 ปี 20 นะครับ นะสวยๆนะรถบางๆเลยนะครับแค่ทรงแค่ซีต่างๆนะครับ นี่นะฮะ ไฟท้าย LED นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะ แล้วมีกล้องถอยหลังแล้วก็มันเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งที่แบบรุ่นเดียวเลยนะครับที่สามารถ ล็อกนะครับ ฝาท้ายได้นะครับแล้วก็ liner ดูแทบไม่มีริ้วรอย คันนี้คุ้มมากนะต่างจังหวัดนะครับ หาเยอะรุ่นนี้นะครับก็ลองดูนะครับลองสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ยิ่งพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการเนี่ยวันเดียวจบได้เลยนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เลขไมล์นะฮะ50,000นะฮะ50,104 กิโลนะครับ รถสวยไม่มีที่ติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันหน่อย นะตัวเครื่องดีเซลนะครับ 2.3V นะครับ2.3 นะ 2,300 ซีซี นี่นะครับห้องเครื่องสวยๆโอ้ห้องเครื่องสวยมากนะครับ แอร์เย็นนะครับห้องเครื่องสวยมากนะแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆเดิมๆเลยแหละนะครับ ใครที่สนใจนะครับ จัดมาได้เลยนะครับนะกับตัวนี้ ไม่ควรพลาด สวยจัด เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณลูกค้านะครับกับผมที่ได้รีวิวกับเจ้าตัว Nissan Navara Black ไม่ใช่ Black Edition NP 300นะฮะ 2.3V ดีเซลคันนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับได้ปีใหม่นะครับได้ไมล์น้อยด้วยไมล์ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอย่ารอช้าอย่าเสียเวลาอย่าคิดนานนะโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับรถตัวจริงได้นะฮะที่เสรีไทย64ท้ายซอยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันกับ Nissan Navara นะครับ 2.3V นะครับ Double Cab Calibre นะครับเกียร์ manual ปี 2021 นะฮะ 585,000 นะครับ สนใจติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา SP Center Car ของเป้งนะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนลานะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ